ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็คือเราอยู่ในเกม ROV หรือ Real of Valor ซึ่งเราจะมาทำความแตกต่างระหว่าง บอทกับคนจริงกัน เราจะไปดูกันก็คือเราจะมาทำ3อย่างอันนี้คือเริ่มต้นง่ายและกลาง ดูเหมือนดูว่ามันจะแตกต่างกันไหม คิดว่าจะ เอาละครับ ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้ว ตัวที่เราจะเลือกมา เอาตัวไหนล่ะ เอา นี่กันนะครับ บัตเตอร์ไฟตัวเดิมเพิ่มเติมคือน้องเนยนะครับ เอาไปเลย จัดไป แม่งนกแม่งไม่มี นี่คือบอทแบบเริ่มต้นนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเจอกันเกม เอาละครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโหมด เข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูซิว่าแบบเริ่มต้นจะโง่หรือเปล่า เราเข้ามา เสริมเอา skill โอ้ใส่ผิดแม่งเร็วเกินไปหน่อย ช่างมันครับ ความมือให้แก่บอทกัน ยังไม่ออกดี ออกมาแล้วครับ ออกมา โอ้ skill 2เลย ไม่โอ้โอ้โอ้ตบไม่เอาเขาไม่ตบเฮ้ยตบตบตบ เอา เพน เอาสิงโตไอ้บอดโง่เอ้ยเลือดมันก็เหลือน้อย ท่านผู้ชมก็เห็นแล้วใช่ไหม บอดแบบเริ่มต้นแบบโคตรโง่ อะไรมันจะโง่ขนาดนั้นมึงดูเลือดตัวเองซะหน่อยว่ามึงแม่งเลือดจะเท่าไหร่ แม่งเลือดน้อยมันก็ยังจะมาตบกูก็รู้อยู่แล้วกูจะแพ้เอาไอ้เหี้ย ดู มีเขาก็ตบก่อนก็ได้ตบในป้อมเลย เอาไหม เอา ตบแบบเนี้ย ตบแบบเนี้ยได้ ผมคิดว่าตบเกินไปก็ไม่ดี ตายแน่วันนี้ เฮ้ย เอาไม่ เลือดเหลือกระปุย ดูมันทำ เราจะลองมาทำเลือดแต่ครึ่งๆเนี่ย ชนะมันได้ไหม ตบ ตบตบ เลือดเหลือครึ่งหนึ่งมึงก็ยังตาย เอ้ยเอ้ย ดีทำให้จบไป กูไม่อยากทรมานบอท มึงเอาอันติเริ่มแบบนี้กูแม่งเคารพเลย เหี้ยเฮ้ย อะไรมึงจะดันโง่ขนาดนั้น ยังไม่กลับบ้านยังไม่กลับบ้าน สุดยอด โคตรโหด แม่ง โอ้ใช้มี skill อะไรก็ใช้หมดเลยใช่ไหม ตบ ตายไม่ตายมึงก็เก่งแต่หนีจริงๆนะบอท <coughs> ไม่น่าเลย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวทรมานบอท มึงทำแม่งโอ้โห ไม่มี skill อะไรก็ใช้หมดเลย แม่ง ตบ โอ้โหแม่งโอ้โหซาดิสซาดิส หยามมันแล้วเนี่ย แม่ง ตบมันที่แม่งเลย เหี้ย <coughs> ชนะเฉย เอาละครับ ดูเหมือนว่านะครับบอทเริ่มต้นนั้นมันจะเหมือนว่า โคตรกากเลยหำคือมันกากมาก แม่งเด็กเล่นยังชนะ โอ้ ซึ่งตอนนี้รอบต่อไปนะครับเราจะมาเล่น ในอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คืออีกขั้นหนึ่ง เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ใน บอร์ดแบบโหมดง่ายก็คือเพิ่มขึ้นดูซิว่ามันจะเพิ่มขึ้นจริงๆหรือเปล่า เอาละครับ รอบต่อนี้เราจะเอาอะไรดีเอาอะไรดีตบ เอาละครับเอาแค่นี้นะครับแล้วก็สู้หน่อยนะครับ ไม่อยากใช้ตัวหมด นี่ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะ ก็คือ <coughs> เริ่มเกมมาปุ๊บก็ เอาเติมนิโป้เลย ไม่เข้าใจ เติมเมดอีกแล้วตอนนี้เรา ไอ้ล่ะ เดี๋ยวข้ามไปตอนในเกมก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วครับ ดูซิว่า มันจะโหดขึ้นหรือเปล่าไปดูกันเลย แม่งก็เดินช้าชิบหายเลย อือฮึ อืม ทำไมบอทแม่งมาช้าชิบหายเลยวะ บอทง่ายก็ยังเอาเหมือนเดิมไอ้เหี้ย มาแม่งหลังคลิปเนี่ยนะ เริ่มมาปุ๊บ <coughs> เดี๋ยว เฮ้ยฉลาดว่ะฉลาดไหมฉลาดไหม ฉลาดว่ะเฮ้ย ฉลาดนะครับ เริ่มฉลาดขึ้นหน่อยๆนึง แม่งเริ่มฉลาดว่ะเริ่มหนีเริ่มรู้วิธีการหนีแล้ว แม่งวิวัฒนาการขึ้น <laughs> ไอ้เหี้ย วิวัฒนาการขึ้นมันเกี่ยวตรงไหนวะ โอ้แม่งเขาจะตก แม่งออกไป แม่งโดนคลิป นี่ก็ปล่อยจัง ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่ม เฮ้ยชิบหายแล้วไงวะเนี่ย เฮ้ยโหดขึ้นว่ะ จริงๆ ยังหนีเหรอเฮ้ยไม่เข้าใจมึงหนีทำไม มึงหนีทำไมวะ เฮ้ยกลับมานี่ เฮ้ยกลับมานี่ แต่ยังไงครับบอทมันก็ยังเป็นบอทอะคือมันโง่ เฮ้ยบอทไม่น่าเลย ตบแม่ง เอาละเราจะไม่ให้มัน คือเราจะเห็นไหม กูเสียวอันติมันอะ แม่ง เล่น กวนตีนนี่ เอาไป เอาแม่งต่อ เหี้ยเอาพวกมาด้วย แม่ง ใครจะชนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยฉลาดป่ะ ฉลาด ไอ้เหี้ยฉลาดขึ้น โอ้เริ่มรู้วิธีการสตันไอ้พวกนี้โอ้เจ๋งว่ะเริ่มขึ้นแล้วว่ะ พัฒนาว่ะ บอทพัฒนา ง่ายแม่งเริ่มพัฒนาเลย มาใช้ผู้วามนะครับดูท่าไม่เหมือนตอนเริ่มต้นแล้ว โคตรแม่งมี skill อะไรมึงยัดหมดเลย โอ้โหมึงดูท่าเดิน ดูท่าเดินมันกวนตีนจริงมานี่มา
This is Sparta!
ยังเป็นบอทอยู่ยังไงก็ยังเป็นบอท ตายไปเถอะ เหี้ยนี่ก็เลยมันจังตบแม่งเลย อย่าตบ โอ้ย ต่อ โอ้โหซาดิสว่ะ บับแม่ง อยู่ในฐานกูยังตีเลยเนาะ ไปเถอะไอ้เหี้ยกูไม่อยากทรมานใคร กูไม่อยากทรมานนางสาวไอ้เหี้ย เอาละครับ รอบที่2เป็นบอทแบบง่ายๆก็ดูเหมือนท่าว่าเริ่ม หนีเป็นพวกนี้ก็คือ ไม่วู่วามเหมือนอีกตอนเริ่มต้นก็คือมึงมีอะไรก็ยัดให้หมดอ่ะ อย่างน้อยก็เริ่มมีสิทธิ์ขึ้น เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ในโหมดกลางเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะเลือกฮีโร่สักตัวหนึ่ง โหมดกลางนั้นเราก็ต้องเอาจริงวันนี้ กูคิดว่าน่าจะเอาอ่ะ น่าจะโหดอ่ะ กูคิดว่าน่าจะโหดขึ้นอ่ะ ดูทางน่าจะโหดอ่ะโหดเลยอ่ะ กลางอ่ะ โอ้มาแค้นบัญชีเก่าแล้วว่ะ โอ้ แค้นบัญชีเก่าเว้ย เย็ดเข้ แค้นบัญชีเก่าเอาครับเดี๋ยวข้ามไปตอนที่เราเข้าเกมนะครับ เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้ว ดูซิว่า ความโหดของผมในระดับกลางจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ดูซิว่าจะโหดขนาดไหน ผมคิดว่าน่าจะโหดขึ้นมากเลยอะ ซาดิสมาก อาจจะซาดิสมากกว่า ยังปกไว้หลังดูเหมือนเดิม รับใช้ประวัติศาสตร์โลกโอ้โหเริ่มมาก็เอาแล้ว สุดยอด หนีไหมเฮ้ยหนีไปทำไม มึงก็ยังโง่อยู่เหมือนเดิมเนี่ยนะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูคิดว่ามึงจะโหดขึ้นแบบโอ้โห skill แบบ step แบบโหดสัสๆอะ แต่มึงทำอะไรกับกูเนี่ย กากชิบหายเลยเฮ้ย อย่างน้อยมันก็โหดขึ้นนิดนึง ดูดิว่าจะโหดขนาดไหนก็จะระบุเข้าไปแบบวิ่งเข้าไปหาเลยดูซิว่าจะเข้าเป็นยังไงเฮ้ยแต่ป้อมโง่เขาอีกไอ้เหี้ย โอ้โหเฮ้ยเขาตามมาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถือว่าไม่ดี ถือว่าไม่ดี แม่ง แต่แม่ง แต่ยังไงบอทมันก็ยังเป็นบอท สงสัยมันต้องเป็นเด็กรูมถึงจะได้ สงสัยเราจะไม่ยังไงเราตีป้อมมันแตกไวๆ แน่นอนนะระดับกลาง ยังใช้ได้กว่าระดับโลกอีก ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมีอะไรก็ยัดจริงๆ มึงไม่ ตบไม่ไง แม่งเอ้ยกูตบไม่ได้แต่ป้อมไม่ต้องเล่น ดาบเขามาแต่ไหนวะ เหี้ยเอ้ย ไอ้ป้อมไม่ตีเขา เวทนาจริง โอ้โหขึ้นว่ะ จะ เอ้ยจริงนะเว้ย ป้อมแตก ตัวตัวตัวเนี่ย แม่งเหี้ยอะไรวะ เลือดกูยังเต็มอยู่ โอ้ย อะไรของมึงวะ ที่มึงจะโหดสัสๆจากไหนได้กูเห็น มึงเป็นเหี้ยอะไรวะ เนาะ เรื่องของกูก็เงียบไปเฉยเหี้ยอะไรวะ หนี ไม่สิเจอ กูว่า กูไม่กัดหรอก แม่งไม่กัดพ่อมึงดิไม่เอาทีเดียวไม่ได้กัดกูฟัน <laughs> เฮ้ยเขาเอาอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีหนีทำไม โอ้ย แม่งเอ้ย ยังกากอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละระดับกลางไม่ต่างกันจากเดิมเลย ลาก่อนนะชาวโลก ไปละ <laughs> ไม่เห็น เอาละครับ ระดับกลางนั้นผมคิดว่านะ ความแตกต่างของมันนั้น ผมคิดมันไม่แตกต่างเองเลย แม่งเหมือนกันหมดเลย โอ้ย ตบกัน โคตรดีครับ กดครับ กดครับ ไม่ต้องห่วง รอละ ไม่ทันแล้ว เราต้องใช้ตัวเนี้ย เอาจริงหน่อย เอาจริง เอาจริง เราจำเป็นต้องเอาจริง <laughs> เอาจริงเว้ย ทำไมอ่ะ เป็นเรื่องในเอาจริง เราต้องเอาจริง แค่ใจ หัวร้อนนะหัวร้อนจริง สกินนะ เสียไป1,000 บาท แต่แม่งเห็นเพื่อนผม มึงสุ่มแล้วมึงได้ ไอ้สัตว์ดิ <laughs> เย้ย เทพดู ทำไมเขาไม่กดเริ่มอ่ะ กดดิ กดช้ากดเย็นจริงๆเนาะ กูหมุนเล่น กูหมุนเล่นละ กูหมุนเล่นเลย อ๋อ เริ่มละ โอ้ เฮ้ยเก๋ มึงเอาคิสซี่มาเล่นกับกูเลยเหรอ ท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้วว่าคิสซี่มัน skill หนึ่งนั้นแรงมาก ถ้าพูดตายแน่นอน ไอ้เหี้ย งั้นเราจะ ข้ามไปตอนที่เราเล่นเกมนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูซิว่า คนจริงจะโหดขึ้นไหม เอา <laughs> แม่งเน็ตกู เน็ตกูอะ <laughs> ดูเน็ตนะครับท่านผู้ชม คุณอาจจะเห็นนะครับ <laughs> เน็ตแม่งแดงเจ๋ กูจะตายไหมเนี่ย น่าจะตายว่ะ เอาทำไมเขาไม่ออก ออกช้ากว่ากูอีกเหี้ยเอ้ย อะไรวะ มึงช้ากว่ากูหรือมึงช้ากว่าบอทเนี่ย โอ้ อะไรมึงจะช้ากว่าบอทขนาดนี้ โอ้ โคตรช้าเลยว่ะ แม่งไม่ออกมา มึงมีธุระอะไรนี่อยู่ในนั้นวะ หรือว่ามันจะเป็นยานอะไรกัน ตรงนั้น คิสซี่หายไปไหนวะ ไปเรียบร้อย สุคติ <laughs> ไอคิซี่ไอแอนนี่ได้แต่ตอนนี้มันหายไปไหนไม่รู้ หายไปไหนวะ เฮ้ย หายไปไหน แม่งหายไปเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เอาแม่งชิบหายแล้วเราจะโดนป้อมตีตาย เฮ้ย งั้นเดี๋ยวผมจะข้ามตัดต่อไปเลยนะครับ ดูซิว่ามันจะมาไหม ท่านผู้ชมครับ คุณดูตรงนั้นครับ <laughs> ไม่ขยับไปไหนเลย อะไรวะ <laughs> เย้ ไม่ขยับไปไหนเลย นั่นก็ไม่เป็นไร นั่นกูตีพ่อมึงนะ เดี๋ยวไม่ด่ากูเลย ให้กิซซี่ดู ว่าบ้านมึงจะเละไปไหนไม่ช้าเอา เน็ตบิน เน็ตบิน บ้านแตก มันไม่ออกเลย โอ้ยเหี้ย กูตีนกับบอสอีก ชนะแบบงงๆ เอาละครับ รอบนี้ เหี้ยผมรู้แล้ว ว่าใครนั้นเป็นคนที่กากที่สุดนะครับ ประเภทที่กากที่สุดนั่นก็ได้แก่ คนนี่แหละ <laughs> คนจริงนี่แหละ <laughs> ไอ้เหี้ย เย็ดเข้ เดี๋ยว มึงได้อะไรมา หลบหลีกแต่กูไม่ได้เห็นมึงหลบหลีกเลยมึงอยู่แต่ในป้อม <laughs> เอาละครับ การดูนี้เรียบร้อยนะครับ ก็คือรอบนี้เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้แก่ WPBZ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ